สวัสดีจ้า ตอนนี้ดาวอยู่งานว่าวบุรีรัมย์นะจ๊ะ คือแดดแรงมาก แล้วก็ลมพัดซึ่งหนักมากจ้ะ เอ่อ คนก็เยอะนะ ตอนนี้ อันนี้เขาก็กำลังดู เขาเรียกเล่นแอกอะทุกคน กำลังหมุนแอกอยู่ อันนี้ดาวก็มาเล่นยิงปืนกับเล่นปาลูกโป่งกับหลานนะ มาทดสอบความแม่นหน่อย จำไม่ได้ยิงได้กี่ตัวนี่แหละจะได้พวงกุญแจ สิบตัวมั้ง อ่า สิบตัวจะได้พวงกุญแจ หลังจากที่มาจากงานว่าวดาวก็มาตลาดบุรีรัมย์จ้ะทุกคน คือมันทำให้ดาวนึกถึงตอนที่ดาวตอนเป็นเด็กๆนะ ดาวมาตลาดกับย่า ย่าดาวขายของชำนะ ดาวก็ตื่นมาตลาดแต่เช้ากับย่า ก็คือเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มีตลาดนัดเยอะเนอะทุกคน เวลาที่ได้มาตลาดสดอะ มันก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจ ได้ซื้อขนมหวาน ซื้อเสื้อผ้า ชุดนักลงนักเรียนอะไรเนี่ยนะทุกคน คือของก็มีแต่สดๆเลย ของมาขายเยอะมาก แล้วก็จะมีร้านขนมจีนในตำนานนะ ดาวชอบกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอะ